ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 วันนี้ก็มีสาระธรรมจะมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลาย ได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ชื่อเรื่องว่าสิ่งแรกที่พระพุทธเจ้าทรงทำหลังจากเสด็จออกผนวช ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้ศึกษาพุทธประวัติมา ก็จะทราบว่าความดำริที่จะเสด็จออกจากโลกียวิสัย แล้วไปบวชบำเพ็ญพรตนี้เกิดขึ้นก็เพราะทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะตามลำดับ แต่ว่าในพระสูตรกล่าวว่าพระองค์ทรงเบื่อหน่ายในกามสุขขึ้นมาเอง หลังจากได้รับการปรนเปรออย่างบำรุงบำเรอสารพัดจากพระราชบิดา ผู้ไม่ทรงมีพระประสงค์จะให้พระราชโอรสเสด็จออกผนวช พระองค์ตรัสเล่าไว้ในปาสราสิสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ว่า ขณะที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์คือเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงคิดได้ว่า เราเองยังมีความเกิดความแก่ความตายเป็นธรรมดาอยู่ ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความตายเป็นธรรมดา ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความโศกความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วทำไมหนอเราจึงไม่แสวงหานิพพานอันไม่เกิดไม่ตาย เป็นธรรมปลอดจากเครื่องร้อยรัดใจ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้พระองค์ตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช แต่ว่าอย่างไรก็ตามเทวทูตทั้งสี่ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญเหมือนกัน คืออาจจะพบเทวทูตทั้งสี่แล้วทรงตัดสินพระทัย หรือทรงครุ่นคิดพิจารณาถึงความวุ่นวายต่างๆทางโลก แล้วก็ ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตก็ทำให้ช่วยเร่งรัดให้พระองค์ตัดสินพระทัยได้เร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งตอนหนึ่งที่พระองค์ได้ข่าวว่า พระโอรสคือราหุลกุมารประสูติ ก็เป็นเครื่องกระตุ้นให้ต้องรีบตัดสินพระทัย ด้วยทรงเกรงว่าหากล่าช้าไป ความรักในพระโอรสอาจจะเป็นพันธะเหนี่ยวรั้งทำให้ไปไหนไม่ได้ พระองค์จึงเปล่งอุทานออกมาว่าราหุรังชาตัง บ่วงเกิดแล้ว พันธนาการเกิดแล้ว เวลาเสด็จออกผนวชก็เป็นข้อถกเถียงกัน พระพุทธประวัติที่เขียนขึ้นภายหลัง มีอยู่บางตอนที่ไม่ตรงกับพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกซึ่งอยู่ในรูปพระพุทธดำรัสก็เล่าไว้ว่า พระไตรปิฎก มีข้อความที่ระบุไว้ ดังต่อไปนี้ เมื่อสมัยเรายังหนุ่ม มีผมดำสนิทอยู่ในวัยกำลังเติบโต เมื่อบิดาและมารดาไม่ปรารถนาจะให้บวช ร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสสละเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้ว หลังจากเสด็จออกผนวชแล้วประทับอยู่ที่ตำบลอนุปิยะอัมพวัน เป็นเวลา1 สัปดาห์ จากนั้นก็เสด็จไปยังแคว้นมคธ ทรงพบพระเจ้าพิมพิสารที่มาเข้าเฝ้า และทูลเชิญให้ลาพรตไปครองราชสมบัติด้วยกัน ว่ากันว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยใจถึงขนาดจะแบ่งอาณาจักรให้ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าพระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่ได้ต้องการสมบัติทางโลกใดๆ พระองค์สละทุกสิ่งทุกอย่างมานี้ก็เพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นอย่างเดียวเท่านั้น จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปสมัครเป็นศิษย์ฝึกปฏิบัติอยู่กับอาจารย์สองท่านคืออาราธดาบสกาลามโคตร และอุทกดาบสรามบุตร โดยอยู่กับอาจารย์คนแรกทรงได้รูปฌานสี่และอรูปฌานสาม พอมาอยู่กับอาจารย์คนที่สองทรงได้อรูปฌานที่สี่เพิ่มขึ้น คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ระยะเวลานานเท่าไหร่ไม่ปรากฏ แต่คาดว่าคงไม่เกิน2 ปีหรือน้อยกว่านั้น ผลสัมฤทธิ์แห่งฌานก็ทำให้จิตใจสงบไม่ถูกกิเลสรบกวน แต่ก็ไม่ได้ถอนรากถอนโคนโดยสิ้นเชิง ออกจากฌานสมาบัติเมื่อใด กิเลสอาสวะก็กลับมาเหมือนเดิม ดุจเอาศิลาก้อนใหญ่ทับหญ้าเอาไว้ ตราบใดที่ยังไม่ยกศิลาออกจากหญ้า หญ้าก็ไม่สามารถงอกงามได้ แต่ถ้ายกศิลาออกเมื่อใดหญ้าก็งอกขึ้นได้อีกฉะนั้น ทรงเห็นว่ายังไม่ใช่สัมมาสัมโพธิญาณที่ทรงแสวงหา ในพุทธประวัติก็แต่งกันในภายหลังแล้วก็มักจะพูดในทำนองที่เหมือนกับเป็นการดูหมิ่นดูแคลนว่าฌานสมาบัติที่อาจารย์ทั้งสองสอนนั้นไม่ใช่ทางที่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ บางฉบับก็ บอกถึงขนาดที่ว่าเป็นแนวทางที่ผิด แต่ว่าถ้าเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูให้ดีแล้วเนี่ย วิธีปฏิบัติให้ได้ฌานนี้พระพุทธเจ้านำมาปรับใช้สอนสาวกของพระองค์ เรียกว่าเป็นรูปแบบสมถกรรมฐานนั่นเอง เพียงแต่สมถะล้วนๆไม่สามารถทำให้บรรลุพระนิพพานได้ ต้องทำสมถะจนได้ฌาน แล้วทำฌานเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาเท่านั้นจึงจะดำเนินสู่มรรคผลนิพพานได้ พูดอีกในหนึ่งก็ว่าวิธีที่ ครูบาอาจารย์ ก็คือดาบสทั้งสองนั้นสอน ก็เป็นอันเดียวกันกับสมถกรรมฐานนั่นเอง และสมถกรรมฐานนี้มีอยู่ก่อนสมัยพุทธกาลแล้ว โยคีที่บรรลุถึงขั้นสุดยอดของสมถกรรมฐานมีปรากฏอยู่มากมาย แต่ว่าท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพุทธะ เพราะว่าวิธีการปฏิบัติอำนวยผลเพียงแค่ศีลกับสมาธิ แต่ว่ายังขาดตัวปัญญา เมื่อพระพุทธองค์ทรงใช้สมถกรรมฐานเป็นบาทฐานแห่งการเจริญวิปัสสนา จึงได้ปัญญาตรัสรู้ ฉะนั้นวิปัสสนากรรมฐานจึงเป็นคำสอนเฉพาะของพระพุทธศาสนา และที่ว่ากันว่าพระพุทธเจ้าไม่มีครูสอนนั้นความจริงพระองค์มีครูสอน เท่าที่ทราบทั่วไปก็มีครูวิศวามิตรที่ประสิทธิ์ประสาทศิลปวิทยาให้ถึง18สาขาหรือ18แขนง ขณะที่ยังทรงเป็นพระราชกุมาร แล้วก็มีครูอาราธดาบสและอุทกดาบสที่สอนฝึกสมาธิ ตามรูปแบบของครูบาอาจารย์ แล้วก็ครูทางด้านอื่นๆอีก พระพุทธเจ้าทรงมีเช่นเดียวกันกับคนอื่นๆนั่นแหละ แต่ว่าครูที่สอนให้ตรัสรู้นั้นไม่มี พระองค์ทรงค้นพบวิธีปฏิบัติเพื่อตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงเป็นสัมมาสัมพุทธะ คือผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ด้วยประการฉะนี้ ฉะนั้นอันนี้เป็นสาระธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแรกที่ทรงทำหลังจากเสด็จออกผนวช นั่นก็คือแสวงหาความหลุดพ้นโดยไปเจอกับครูบาอาจารย์แล้วก็ฝึกปฏิบัติ โดยใช้ระยะเวลาถึง6ปีด้วยกันกว่าจะตรัสรู้ได้ ก็คิดว่าท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจ เอาละการกล่าวสาระธรรมเนื่องในวันพระวันนี้ ก็ คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ธรรมะสวัสดี